เซฟไว้ไม่ว่าจะเป็นก้นตะกร้าด้านข้างตะกร้านะครับแล้วก็ที่หิ้วแบบให้คนส่งเขาถือแบบสะดวกสะดวกเนาะไม่มีปัญหาอะไรเลยได้สบายๆไม่ต้องกลัวร่วง สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับหลังจากที่มีเพื่อนๆหลายท่านค่อนข้างหลายคนเลยแหละว่าพี่สอนวิธีแพ็ค ตะกร้าหน่อยนะแพ็คว่าแพ็คอย่างไรอะไรยังไงเนาะ มาประจวบเหมาะวันนี้ก็คือผมจะแพ็คหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะฮะกระถาง 5.5 นิ้วนะครับก็พอดีเดี๋ยวแพ็ค ต้นใหญ่ๆก็แพ็คไปแล้วนะเดี๋ยวพยายามทำให้บ่อยๆก็แล้วกันเนาะช่วงนี้พอมีเวลาโอเคหลังจากที่เรา ปกติเวลาเราปลูกถ้าวัสดุ เราลด ไปเยอะใช่ไหมฮะเราก็เติมวัสดุมาหน่อยนะฮะแล้วก็ก่อนแพ็คเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลดน้ำล่วงหน้าไปก่อน1วันนะครับมันจะพอดีแล้วก็มันจะไม่ชื้นมากถ้าลดปุ๊บส่งเลยเนี่ยถ้าไปเจออากาศร้อนๆหรือว่าต้นที่ตากแดดเนี่ยมันอาจจะเน่าได้นะครับเพื่อนๆอ่ะ อันนี้ผมก็จะ พรมน้ำนิดนึงเราเติมวัสดุเข้าไปนะฮะจากนั้นเราก็เอาทิชชู่นะครับก็คือเนี่ยทิชชู่ในงานนะฮะเราก็ฉีกตรงกลางนะครับเราก็เอามาซับไว้แบบนี้ เราจะซับทิชชู่ไว้เพื่อที่จะ ให้วัสดุเขานะครับก็คือ มันไม่หกนะฮะแล้วก็ไอ้ที่เราฉีกไว้มันจะ เขาเรียกว่ามันจะอยู่ตรงรอบโคนต้นนะเขาก็จะอยู่ตรงโคนต้นพอดีนะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าการที่เราซับทิชชู่นะครับเพื่อนๆต้องพยายามซับให้เขามีความนูนขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง ทิชชู่จะบอกให้ว่าไปซื้อทิชชู่6ม้วนราคา18 บาท20 บาทตามแมคโครโลตัสนะฮะหรือว่าร้านพวกร้าน20 บาทก็ได้ ทิชชู่ราคาถูกมันค่อนข้างเยอะอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใส่ให้นูนๆหลังจากที่นี่เราแพ็คนะก็จะให้มันนูนๆหน่อยนะเพื่อนๆไอ้ตรงที่เราฉีก ไว้เนี่ยมันก็จะ กั้นในตัวโอเค หลังจากนั้นเราก็จะ พัน นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ สกอตเทปเหรอสกอตเทป น้ำตาล พันก็พยายามอย่า ให้ ใกล้ต้นเท่านะฮะก็คือให้มีช่องว่างเวลาเขาขยับตัวบ้างนะครับเวลาขนส่งเขาอาจจะแบบ กระแทกกระทั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะยึดไว้แบบนี้ครับ อันนี้ทำคนเดียวปกติจะแบบ ช่วยกันสองคนมันก็จะจับปึ๊ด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  ปกติแหละบางคนก็ทำคนเดียวเนาะบางคนขายของก็ทำคนเดียว เราก็จะติดไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่ใครจะติดนะครับจะติด แล้วแต่จังหวะต้นเนาะก็ ติดเอียงได้ก็ติดลากยาวปุ๊บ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 ทีเดียวก็น่าจะได้ละโอเคอันนี้ก็คือจบขั้นตอน นะครับการแพ็ค อีกหนึ่งรูปแบบ เป็นแบบนี้นะเพื่อน มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ เราจะมาร้อย cable tie เพื่อยึดกับตะกร้านะครับเราก็ปกติถ้าสังเกตก็คือมันจะมีรู นะครับก็คือช่องว่างเราก็จะเสียบด้านนี้มาด้านนี้แต่ถ้าใครลองหินภูเขาไฟหรือว่าลองอะไรที่มันสอดยากแล้วก็อาจจะใช้ช่องอื่นได้แต่เมนหลักให้ใช้ช่องนี้เพราะว่ามันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ยึดติดได้ดีกว่านะครับ เราก็จะร้อย cable tie เราร้อย cable tie นะครับ มันจะมีเทคนิคหนึ่งถ้าเราร้อยยากนะเราก็จะใช้คีม เรามาให้ดูอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่วยถ้าร้อยยากหาคีมไปแหลมมาอย่างเงี้ยนะครับสอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็คีบออกมันก็จะง่ายนะครับแล้วก็ถ้าใครแบบหุยอัดแน่นเลยแบบ ทำไม่ได้เลยก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือจะใช้วิธีซ้อนกระถาง2ใบก็เอากระถางเปล่าอีกอันหนึ่งซ้อนมันก็จะมีรูแล้วก็ร้อยแล้วก็จะง่ายก็จะประมาณนั้นครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ซ้อนถุงนะครับแล้วก็จะเจาะรูใต้ถุงนะครับ ให้ cable tie มันออกมาข้างนอกนะครับอันนี้คือเราจะทำ เพื่อไม่ให้วัสดุปลูกของเราเนี่ยหกเพราะว่าเราจะส่ง ไปรษณีย์เขาจะไม่ให้วัสดุนะครับมันหกลงไปขั้นตอนนี้มันอาจจะมีหลายๆท่านก็อาจจะแบบใช้สกอตเทปพันไปเลยทีเดียวก็ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับใครจะทำยังไงเนาะ อันนี้คือก็เป็นตัวเลือกแล้วกันผมก็จะเจาะแบบนี้แหละครับ แล้วก็มัดถุงอีกทีนึง นี่ผมก็จะเจาะให้มันทะลุแบบนี้นะครับ เห็นไหม จากนั้นเราก็จะ ติด รอบถุงนะ เริ่มจากปากถุงก่อนนะครับ อันนี้จะทำให้แบบละเอียด จะบอกวิธีแบบขั้นตอนแบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกัน ของผมมันอาจจะยุ่งยากหน่อย แต่ว่า ไปถึงมือลูกค้านี่คือแบบสบายใจหายห่วงนะครับ แล้วก็ขนส่งก็ไม่บ่น เราก็จะพันให้สุดเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็ จะเป็นแบบนี้ถ่ายก็ไม่ค่อยเห็นหมดแรงด้วยค่ำกลางคืนแล้ววันนี้ ทั้งวันนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป ตะกร้านะครับ เราก็จะหาตะกร้าที่มันเป็นรูมาอย่างนี้นะเพื่อนๆจะมีแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็อีกแบบนึง บางคนก็อาจจะใช้แบบนี้ เน้นที่มีรูนะครับ แล้วก็พยายามเน้นโครงสร้างที่แบบมันมีลายแข็งๆอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเป็นอันนี้มันจะแบบมันจะแข็งมาก นะ ส่วนอันนี้ผมจะใช้อันนี้ ส่วนถ้าสมมติว่าใครต้นไม้เกินใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ตะกร้าแบบเนี้ย นะฮะ เราก็จะใส่ประมาณแบบเนี้ยครอบไปอีกอันนึง แต่นี้มันไซส์มันไม่เท่ากันเนาะ ปกติถ้าไซส์เท่ากันมันก็จะสูงเพิ่มมานิดนึง แล้วเราก็จะใช้ cable tie ล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ตะกร้าก็จะเป็นสไตล์นี้ หลังจากเราแพ็คเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะหากระดาษ บางคนอาจจะใช้เป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์ก็ได้นะเพื่อนๆ หรือบางคนอาจจะใช้ถุงที่มันมีความหนานิดนึงห่อแบบนี้ก็ได้ คือตั้งทรงไว้เพื่อที่เราจะเอาใยสังเคราะห์ใส่ แต่จริงๆแล้วไซส์ขนาดนี้บางคนอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะว่าใครจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคือจะห่อไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีใยสังเคราะห์เนี่ยก็คือรองใบไม่ให้เขาขยับเพื่อที่จะไม่ให้ใบช้ำนะครับ ในกรณีแบบนี้มันอาจจะเปลืองต้นทุน ส่วนผมก็คือผมก็ทำเพราะว่าผมก็มีซื้อของเข้าไง แล้ว ก็จะมีพี่หลายท่านก็คือห่อมาให้เหมือนกันเนี่ย บางคนก็เอาห่อเนี่ยห่อมาให้ผมก็จะใช้ของที่ผมมีอยู่นะครับ บางอย่างเราใช้ของที่ เรามีอยู่ได้นะครับ เพื่อที่จะแพ็ค ให้มันดีๆ เพื่อสร้างเครดิตเราในตัว แล้วก็คนที่รับต้นไม้ไปเขาก็ได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์นะฮะ เราก็เขาจะมีความสุขกับต้นไม้ต้นนั้นนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน กันต่อไปเลยครับ ทีนี้เราก็เอากระถางนะครับ ต้นไม้ใส่ลงมาในตะกร้า แล้วก็เอา cable tie ที่เรา ร้อยไว้นะ รัดแล้วก็ ตัดทิ้ง นะครับ ดึงให้ตึงๆนะทีเนี้ยเขาก็จะรัดแล้วก็จะไม่สามารถขยับได้แล้วก็เดี๋ยวมาดู นี่มันก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็อย่างนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ เอาจำดิ เนี่ย เขย่าเขย่า อย่างนี้หน่อย ไม่ใช่ ความลง ตรงๆนั่นแหละ เขย่า เห็นไหมก็จะไม่มีเศษอะไรหล่นนะครับแล้วก็ตะกร้าก็ไม่มีหล่นนะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ นอกจากความแน่นหนาจาก cable tie แล้วใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีช่องว่างของ ตะกร้านะครับเหลืออยู่นะ เราก็อาจจะใช้ นะครับหนังสือพิมพ์นะก็ได้นะครับหรือบางคนถ้าตะกร้าใหญ่ก็อาจจะใช้เป็นขวดน้ำเปล่าก็ได้เพื่อวางแทรกลงไปนะครับมันก็จะเบานะแล้วก็ยืดหยุ่นได้หรือผมบางครั้งนะครับก็จะใช้ตัว ห่อ ผลไม้ นะครับซึ่งมันมีความยืดหยุ่นในบางกรณีผมก็จะมีแบบนี้ ซึ่งผมเวลาไปขอร้านต้นไม้มาเวลาเขาเก็บทิ้งนะครับเนี่ยผมก็ใช้เงี้ยแล้วก็ผมก็จะใส่ไปอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันแบบมันจะยืดหยุ่นได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยล็อกกระถางอีกทีหนึ่งบางคนก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกอะฮะ ก็คือ จะใช้หนังสือพิมพ์นะครับ เราก็ปรับตามขนาด เนี่ยอย่างนี้ เพื่อไม่ให้ตะกร้าด้านบนมันขยับอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้หนังสือพิมพ์ครับชุดนี้จะใช้หนังสือพิมพ์ไปเรื่อยๆครับ บางคนเราก็ส่งได้เลยนะแบบเนี้ยแต่คือถ้าเป็นผมผมก็จะเอาใยสังเคราะห์ครับใยสังเคราะห์เนี่ยมันสามารถซื้อสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะเพื่อนๆกิโลไม่กี่บาทละหลักสิบอะ ถ้าใครส่งเยอะๆเราก็ถ้าไม้เรามีมูลค่าแพง นะครับจะบอกว่าถ้าไม้เรามีมูลค่าแพงเราควรใช้ นะครับเนี่ยเราก็จะลองใบเพื่อ ยืดหยุ่น นะครับก็คือยืดหยุ่นเวลาเขา เวลาขนส่งเขากระแทกนะครับกระแทกหรือว่าได้รับการกระแทกมา นี่ ลองใบนิดนึงไม่ให้เขาขยับ จบ ประเด็น ถ้าอันสูงก็อาจจะหาอะไรรอง ก็ได้นะครับอันนี้คือเวลาขยับแล้ว เขาจะโอเคละใบเขาก็จะไม่สวยใบเขาก็จะสวย นะครับเราก็หาอะไรมาปิด นะครับ บางคนอาจจะใช้ตะกร้านะครับ บางคนอาจจะใช้ตะกร้าถ้าสมมติว่าต้นมันสูงตรงนี้มันสูงกว่าตะกร้าเนาะนะถ้าตะกร้ามันต่ำกว่าเราก็บางคนอาจจะใช้แบบนี้ครับครอบ แล้วก็ cable tie รัดปั๊บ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 สี่มุม นะครับแต่ของผมก็คือตรงเนี้ยมันต่ำอยู่แล้ว นะครับมันต่ำอยู่แล้วก็จะประมาณนี้ หยิบเชือกให้ได้ครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมีเชือกนะครับอันนี้คือ เชือกผมจะ ร้อยโอ้โห ต้องใช้2อันอะ เพราะมันลอยลึกมากเลยเนี่ย อ่ะ พอไหมวะ ไม่พอ เอามาอีกอันหนึ่งครับเชือก ถุงอยู่ตรงนี้ เราจะเอาไว้หิ้วนะครับเพื่อนๆ นี่มันไม่พอแล้วก็ม้วนๆนิดนึง ม้วนนี้ ม้วนเชือกไป นะครับแล้วก็เวลาร้อยจะบอกว่าพยายามให้ร้อยจากข้างนอกเข้าข้างในเพราะว่าเชือกมันจะได้อยู่ข้างนอกนะครับ ก็กะ นิดนึงจะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วทีนี้ ก็ ติดลงไปได้เลย นี่เห็นบรรท้ายครับ มาต่อครับเมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปเพราะว่าวันนี้ถ่าย 7-8 ชั่วโมงแล้ววันนี้ ก็หลังจากที่เราเจาะรูเนาะเอาเคป เอาผมจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดบางคนก็ จะใช้ตะกร้าขอบแบบนี้ แล้วก็ใช้ cable tie เนี่ยร้อยตะกร้าทะลุเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็ยึดมันก็จะเป็นสไตล์นี้เนาะ แล้วแต่คนถ้ามันสูงแต่ของผมเนี่ยคือมันไม่สูงฉะนั้นผมก็จะใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดหรือจะบอกว่า ใช้ลัง ก็ได้ ลังแข็งๆมีเยอะนะผมก็เคยใช้นะครับลังนี่อย่าดูถูกนะครับเพราะว่าลังอ่ะมันจะมีลังแบบแข็งกับลังแบบอ่อนเพราะฉะนั้น ใช้ตัวบนเนี่ยเราจะใช้ลัง แบบแข็งก็ได้แต่ว่าเทคนิคของผมก็คือเวลามันอยู่ในตะกร้าแบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมจะใช้ลังอ่ะ ม้วนรอบตะกร้าอีกทีนึงแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับปากตะกร้าแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ลังอีกอันนึงแปะทับเข้าไปเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันม้วนเนี่ยมันเป็นลังค้ำอีกทีนึงมันก็จะไม่ยุบลงไป นะฮะอันนี้ก็มันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบแข็ง อันนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จเราก็ตัด ตะกร้าก็เพื่อนๆพยายามดูด้วยนะครับมันมีตะกร้าแบบแข็งก็มีนะเดี๋ยวนี้ร้านตะกร้าร้าน20 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่20 บาทก็ไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้มัน25 30 35 40 40ละช่วงนี้ของแพงขึ้นเยอะเลย นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะเราก็ ขอ ไอ้ตะกร้อเทปหน่อยครับ ทีนี้นะครับในกรณีที่ จะบอกว่าถ้าเป็นตะกร้าแบบนี้ เราก็จะซีลทับแบบนี้ ซีลให้รอบเลยสัก 2-3 รอบเพื่อให้ปิด cable tie ให้หมดนะครับแต่ในกรณีนี้ ผมก็จะแบบนี้ เราจะ ปิด cable tie ทีเพื่อ save ต้นทางนะครับเพื่อนๆ เราจะปิดแบบนี้แล้วก็เราก็จะถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่งนะครับก็คือทุกขั้นตอนเวลาส่งให้ลูกค้าว่าเราแพ็คแบบไหนไป นะครับถ้ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ย เขาก็ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องรับของก็ได้นะครับ เราจะแพ็คแบบนี้แล้วใช่ไหมผมก็จะแพ็คแบบนี้อีกทีนึง ตอนนี้คือเราแพ็คเสร็จจะถ่าย นี่ตัด มันแหลม นี่ ก็ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเขียนชื่อแปะ ด้านบนแล้วก็เอาสกอตเทปใส่ปิดทับอีกทีหนึ่งก็ ตึ๊บ หิ้วไปส่งได้เลย ตึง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  สบายไม่ต้องกลัวตก นี้ แบบตะกร้าอันนี้คือ แพ็คแบบ เขาเรียกว่ามาตรฐานนะครับก็คือเรา safe ให้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราขายต้นไม้ที่มันค่อนข้างมีราคาอยู่แล้วนะครับก็คือ เราก็ควรแพ็คไว้ให้ดีๆ และอย่างหนึ่งครับก็ถ้าใครนะครับ CF ต้นไม้แล้วอะถ้าค่าส่ง150 200 250มันขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้เนาะ300อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการให้แพ็คตะกร้าอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าอุปกรณ์น่ะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันเยอะมากนะครับแล้วค่าส่งทีนึงก็เฉพาะค่าส่งนี่ก็แพงอยู่แล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้วัสดุที่ต้องใช้เวลากันกระแทกอีกก็อย่าไปเกี่ยงนะครับคนขายบางคนอยากได้ค่าส่งถูกๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าส่งถูกๆก็เจอกล่องบางๆก็เละเจอตะกร้าที่มันบางๆที่ส่งไปก็มีแตกมีหักนะครับแต่ถ้าเราไม่เกี่ยงค่าส่งเนี่ยวัสดุที่พ่อค้าส่งให้เราเนี่ย มันก็จะใช้ของดีแล้วเราก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะไปใส่ของใส่ตะกร้าหรือแพ็คตะกร้าส่งขายให้คนอื่นต่อไปเงี้ยเราก็จะใช้ได้นะมันก็จะเป็นการเวียนวัสดุ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าการแพ็คตะกร้าแบบละเอียดยิบสามารถเอาไปทำตามได้เลยแล้วก็ป้องกันได้ 100% นะครับทั้ง เรื่องของ safety นะครับที่เรา save ไว้ไม่ว่าจะเป็นก้นตะกร้าด้านข้างตะกร้านะครับแล้วก็ที่หิ้วแบบให้คนส่งเขาถือแบบสะดวกสะดวกเนาะก็เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่า จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ อย่างนี้เทก็แบบชิวๆไม่มีปัญหาอะไรเลยได้สบายๆไม่ต้องกลัวร่วง
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ